สิบอันดับสับมือแตกวันนี้พาไปดู สิบ Supercar และไฮเปอร์คาร์ที่แรง แรงจนโดนแบนห้ามวิ่งบนถนน ที่ที่เดียวที่จะวิ่งได้คือในสนามแข่งเท่านั้น แต่ละคันมันจะโหดจะเหี้ยมจะหามขนาดไหน ไปดูกันที่อันดับที่ สิบ อันดับที่ สิบ Aston Martin Vulcan กำลังกว่า แปดร้อยยี่สิบ แรงม้าได้มาจากเครื่องยนต์ เจ็ด ลิตร วี สิบสอง เครื่องตัวเดียวกับที่ใช้ในตัวแข่ง Vantage ที ที สาม โดยจะวางอยู่บนตัวถังอลูมิเนียมอลลอย และผิวกายของมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ทุกชิ้นส่วนที่ลดน้ำหนักได้ถูกทำให้เบาเป็นพิเศษ น้ำหนักโดยรวมของมันจึงอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเท่านั้น แรงบิดกว่า เจ็ดร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร จะถูกแปลงเป็นความเร็วผ่านเกียร์ X-Trac หก สปีด จานเบรกคาร์บอนเซรามิก ด้านหน้ามีขนาด สามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และด้านหลังที่ สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร บีบด้วยเบรกจาก Brembo ส่วนล้อ center lock มีขนาด สิบเก้า นิ้ว ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะสร้างแรงกดได้สูงถึง สามร้อยยี่สิบสี่ กิโลกรัม และที่ความเร็วสูงสุด สามร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะสร้างแรงกดได้สูงถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง กิโลกรัม พอๆกับน้ำหนักตัวของมันเลยครับ แรงกดระดับนี้มันสูงพอๆกับรถแข่ง จี ที สาม เลย ซึ่งไม่ได้มาจากแค่วิงหลังเพียงอย่างเดียว แต่ชิ้นส่วนที่มีบทบาทอย่างมากคือ Diffuser ครับ Vulcan ถูกผลิตออกมาแค่ ยี่สิบสี่ คัน เสนอราคาที่ หนึ่งจุดแปด ล้านปอนด์สเตอร์ลิง ก็ราวๆประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้านบาท ที่น่าตกใจกว่าราคาก็คือมันถูกห้ามวิ่งบนถนน ซึ่งเป็นผลมาจากความโหดดิบเถื่อนที่กล่าวไว้ข้างต้น แต่ถ้ารวยขนาดซื้อรถราคา เจ็ดสิบแปด ล้าน ซื้อสนามไว้ขับเล่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถึงอย่างนั้นก็จะมีบริษัทรับจบทำรถให้ผ่านกฎหมาย โดยใช้เวลาถึง สิบแปด เดือน เรื่องหลักๆที่เป็นปัญหาคือความปลอดภัย เช่น ไฟส่องสว่าง และเครื่องยนต์ที่สร้างมลพิษมากเกินไป ก็จะมีการ remap ใหม่ให้ผ่านกฎหมายควบคุมมลภาวะครับ อันดับที่ เก้า Brabham BT หกสอง เซอร์จอห์น อาร์เธอร์ บราบาม เป็นนักแข่ง เอฟ วัน ชาวออสเตรเลีย และเขาเป็นแชมป์โลกถึง สาม สมัยคือปี หนึ่งเก้าห้าเก้า หนึ่งเก้าหกศูนย์ และ หนึ่งเก้าหกหก เขาแขวนพวงมาลัยในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แต่ทีมบราบามก็ยังมีบทบาทอยู่มากพอสมควรใน เอฟ วัน เวลาผ่านไปในปี สองพันสิบแปด เดวิด บราบาม ลูกชายของเขาได้ก่อตั้งบราบามออโตโมทีฟขึ้น และผลงานแรกของพวกเขาคือ บี ที หกสอง มันเป็นซุปเปอร์คาร์สั่งตัดมูลค่า หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์สเตอร์ลิง คิดเป็นเงินไทยได้เงินล้านประมาณ ห้าสิบสอง ก้อน และเป็น Track Only Vehicle คือใช้วิ่งในสนามเท่านั้น เครื่องยนต์ วี แปด ห้าจุดสี่ ลิตรจาก Ford ถูกเอามาปรับแต่งใหม่ ทำให้ไล่ม้าออกมาได้ถึง หกร้อยเก้าสิบ กับอีกหนึ่งตัว และแรงบิดสูงสุด หกร้อยหกสิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อย รอบต่อนาที โดยจะส่งแรงผ่านเกียร์ Sequential หก สปีด โครงสร้างน้ำหนักเบาบวกกับ body panel คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งตัว ก็ทำให้มันมีน้ำหนักอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัมเท่านั้น แต่ด้วยหลักอากาศพลศาสตร์จะสร้างแรงกดได้ราวๆ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม นอกจากนี้คือสารพัดของเล่นสเปครถแข่ง เช่นเบรกแบบ carbon to carbon บราบามตั้งใจจะผลิต บี ที หกสิบสอง ออกมา เจ็ดสิบ คัน แต่เนื่องด้วยการตอบรับที่ดี เขาจึงเพิ่มบริการแปลงรถให้ผ่านกฎหมาย สามารถใช้บนถนนทั่วไปได้ คิดค่าแรงที่ หก ล้านบาท อันดับที่ แปด Porsche เก้าสามห้า เก้าสามห้า เป็นรุ่นพิเศษที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกชัยชนะของ Porsche ในการแข่งสุดทรหด twenty-four Hours of Le Mans ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า โดยจะถอดแบบมาจาก The Moby Dick หรือตัวแข่ง เก้าสามห้า เค สาม มันถูกสร้างขึ้นบนร่างของ เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สอง อาร์ เอส แต่เปลี่ยน body panel ทั้งตัวให้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ แน่นอนว่าถอดแบบมาจาก เก้าสามห้า ตัวต้นฉบับ จุดเด่นที่ชัดเจนคือจมูกลาด รถแบบนี้ถูกผลิตมาแค่ เจ็ดสิบเจ็ด คัน และมีราคาสูงถึง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบแปด ยูโร ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทครับ และแน่นอนว่าคุณจะเอาไปขับหล่อๆบนถนนก็ไม่ได้ เพราะที่เดียวที่ขับได้คือในสนาม ซึ่งทางปอร์เช่ก็มีคอร์สสอบอบรมพิเศษสำหรับเจ้าของ เก้าสามห้า ทุกคันให้ด้วย นั่นก็เพื่อให้สามารถดึงศักยภาพของรถมาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง อันดับที่ เจ็ด McLaren P1 GTR เพื่อฉลองวาระครบรอบ ยี่สิบ ปีของชัยชนะจากการแข่ง twenty-four Hours of Le Mans ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า McLaren P1 GTR จึงถูกสร้างขึ้น มันใช้เครื่องยนต์ วี แปด สามจุดแปด ลิตร พ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้า รวมแล้วสร้างแรงม้าออกมาได้ถึง เก้าร้อยแปดสิบหก ตัว ส่วนรูปร่างถูกปรับให้รับลม สร้างแรงกดได้มากกว่าเดิม แต่ก็หาวิธีเฉือนน้ำหนักออกไปได้มากเกือบ ห้าสิบ กิโลกรัม มันสามารถทำศูนย์ถึงร้อยได้ใน สองจุดแปด วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พี วัน GTR ถูกผลิตออกมาแค่ ห้าสิบแปด คันเท่านั้น เพราะคนที่จะเป็นเจ้าของได้ต้องมี พี วัน ไว้ในครอบครองแล้ว หนึ่ง คันครับ เดาดูสิครับว่าต้องรวยแค่ไหน อันดับที่ หก Maserati เอ็ม ซี ทเวล Corsa เครื่องยนต์ วี สิบสอง หก ลิตร รหัส เอ็ม หนึ่งสี่สี่ เอ กำลัง หกร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า นอกจากจะอยู่ใน Enzo Ferrari มันยังอยู่ใน Maserati เอ็ม ซี ทเวล รุ่นนี้ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้ผ่านกติกา เอฟ ไอ เอ จี ที โดยรุ่นที่ใช้แข่งจะเรียกกันว่า เอ็ม ซี สิบสอง จี ที วัน รุ่นนี้เขามีการถอดแบบรถแข่ง จี ที วัน ออกมาขายให้คนที่สนใจด้วย ออกมาเป็นรุ่น เอ็ม ซี สิบสอง Corsa นอกจากหน้าตาที่ถอดแบบมาจากรถแข่ง กำลังของมันเพิ่มขึ้นไปที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า แรงม้า รถแบบนี้แรสุดๆครับ เพราะมีอยู่แค่ สิบสอง คันเท่านั้น อันดับที่ ห้า Pagani Zonda R เครื่องยนต์ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ถูกหยิบยืมมาจาก Mercedes-Benz ซี แอล เค GTR มีม้าอยู่มากถึง เจ็ดร้อยสี่สิบ ตัว โดยมันจะถูกวางลงบนร่างของ Zonda R ถึงแม้รูปร่างคล้ายกับ Zonda F แต่จริงๆแล้วแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ มันเคลมความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ที่ สองจุดแปด วินาที และความเร็วสูงสุดทำได้สูงถึง สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงเหวี่ยงขณะเข้าโค้งอาจสูงได้ถึง หนึ่งจุดสองห้า จี ในปี สองพันสิบ มันทำสถิติความเร็วในสนามโนเบิลริงไว้ที่ หกจุดสี่เจ็ด นาที ในโลกนี้มี Zonda R อยู่แค่ สิบห้า คันครับ แต่ถ้านั้นยังไม่บ้าพอ พวกเขาต่อยอดมาไปอีกขั้นคือ Zonda R Evolution ซึ่งปรับปรุง Aerodynamic ตามแผนแล้วเขาตั้งใจจะผลิตออกมาแค่ ห้า คัน แต่สุดท้ายก็ทำออกมาได้แค่คันเดียว เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะเขาพัฒนามันไปอีก step เทคโนโลยีระดับ เอฟ วัน หลายชิ้นถูกใส่ลงไป และมันมีกำลังสูงถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้า ส่วนน้ำหนักทั้งตัวอยู่แค่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ กิโลกรัมเท่านั้น รุ่นนี้เรียกกันว่า Zonda Revolution เรามาลองเดาราคาดูกันไหมครับ เฉลย ราคาของมันสูงถึง สองจุดสอง ล้านยูโร คิดเป็นเงินไทยได้ แปดสิบเอ็ด ล้านบาท รถแบบนี้มีอยู่ ห้า คันเท่านั้นครับ อันดับที่ สี่ Ferrari FXX-K FXX-K เป็นเหมือนร่างสุดยอดของ ลา Ferrari มันถูกสกัดสัดส่วนให้เหมาะสมกับการไหลของอากาศ และเครื่องจักรขนาด หกจุดสาม ลิตร วี สิบสอง เมื่อร่วมงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าก็มีกำลังสูงถึง สี่ หลัก คือ หนึ่งพันสามสิบหก แรงม้า และแรงบิดอีก เก้าร้อย นิวตันเมตร เทคโนโลยี เอฟ วัน ถูกเอามาเทกระจาดใส่รถคันนี้ ไม่ว่าจะเป็น e-diff เฟืองท้ายไฟฟ้า เอฟ วัน Track Traction Control รถคันนี้ไม่ใช่แค่ต้องวิ่งในสนาม แต่จะขับมันได้แค่ใน Track Day Event ที่ Ferrari จัดเท่านั้นครับ พอจบงานทาง Ferrari จะเอารถกลับไปดูแล เพราะนับว่าเป็นรถใน เอฟ เอ็กซ์ เอ็กซ์ โปรแกรม มันถูกผลิตออกมา สี่สิบ คัน และมีราคาสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท อันดับที่ สาม Lamborghini Sesto Elemento Lamborghini Sesto Elemento คือ Track Day Car จากค่ายกระทิงเดือด มันหยิบยืมหัวใจมาจากพี่น้องอย่าง Gallardo Superleggera หรือเครื่องยนต์ วี สิบ ห้าจุดสอง ลิตร ห้าร้อยหกสิบสอง แรงม้า แชสซีบอดี้ เพลาขับ และชิ้นส่วนช่วงล่างหลายชิ้นทั้งหมดทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ ทำให้ทั้งคันมันหนักแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัมเท่านั้นครับ หนักพอๆกับอีโคคาร์คันเล็กๆเลย การใช้คาร์บอนแบบนี้เป็นที่มาของชื่อ Sesto Elemento หรือ Six Element ซึ่ง หก เป็นเลขตารางธาตุของคาร์บอนนั่นเองครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย มันจะใช้เวลา สองจุดห้า วินาที และ ศูนย์ถึงสองร้อย ใน แปดจุดศูนย์ วินาที ส่วนความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง Sesto Elemento เสนอขายที่ราคา เก้าสิบเจ็ด ล้านบาท และมีเศรษฐีมือหนักจับจองรุ่นนี้ไปแล้ว ยี่สิบ คนด้วยกันครับ รถคันนี้จะอยู่ในหลายๆเกมมากครับ อันดับที่สอง Bugatti Bolide ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่รถจากเกมหรือภาพยนตร์ไซไฟ แต่มันคือ Bugatti Bolide Track Day Focus Sport Car มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท แนวคิดของมันคือการเอา bugatti chiron หรือออกเสียงแบบฝรั่งเศสว่าชิฮอน เอามารื้อทุกสิ่งอำนวยความสะดวกหรูหราสวยงาม และหันไปใส่ใจแค่เรื่อง performance เท่านั้น ผลที่ได้คือเครื่องจักรที่ทำเวลา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรใน สองจุดหนึ่งเจ็ด วิ และตามทฤษฎีมันจะทำ ศูนย์ถึงห้าร้อย ได้ใน ยี่สิบจุดหนึ่งหก วินาที ใช่ครับ มันวิ่งได้ถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลย ตัวเลขพวกนี้คำนวณอ้างอิงจากเครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบหก ขนาด แปด ลิตร ที่ผลิตม้าออกมาได้มากถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ตัว แรงบิดอีก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนน้ำหนักก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้น เรียกว่าเป็นรถที่แทบจะแหกกฎฟิสิกส์ได้แล้วครับ รถคันนี้จะเริ่มส่งมอบให้ลูกค้าทั้ง สี่สิบ คนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ ก่อนจะไปถึงอันดับที่หนึ่ง จริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายคันมากๆครับ ที่ผลิตออกมาแล้ววิ่งได้แค่ในสนาม แต่ในตอนนี้เราอยากรวมเอาหลายๆแบรนด์ไม่ให้ซ้ำกัน เลยอาจจะไม่ได้เอามาจัดอันดับ แต่จะขอพูดถึงนิดนึงแล้วกันว่ามีรุ่นไหนยี่ห้อไหนบ้าง เริ่มที่ Lamborghini Essenza เอส ซี วี สิบสอง McLaren Senna GTR Ferrari ห้าเก้าเก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ Mercedes SLR McLaren เจ็ดสองสอง จี ที Aston Martin Valkyrie AMR Pro Pagani Huayra R พูดไปพูดมาเหมือนเยอะแฮะ ใครอยากดูอีกและอยากให้พูดถึงรุ่นไหนคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันครับ อันดับที่หนึ่ง Ferrari FXX Ferrari FXX เป็นรถที่ถูกปรับปรุงต่อยอดมาจาก Enzo Ferrari เครื่องยนต์ วี สิบสอง จากเดิม หก ลิตร ขยับเป็น หกจุดสาม ลิตร กำลัง เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า และใช้เกียร์ หก สปีดจาก เอฟ วัน ซึ่งเปลี่ยนเกียร์ได้เร็วถึง หนึ่งร้อย millisec FXX ถูกผลิตออกมา สามสิบ คัน และ ยี่สิบเก้า คันขายหมดไปอย่างไม่ต้องสงสัย ถึงแม้จะมีราคาสูงถึง สามจุดห้า ล้านดอลลาร์ ส่วนคันที่ สามสิบ ทาง Ferrari กักไว้เป็นพิเศษ เพราะตั้งใจจะมอบให้มิเชล ชูมัเกอร์ เป็นของขวัญหลังจากเขาแขวนพวงมาลัย รถของชูมัเกอร์จะต่างจากคันอื่นๆ เพราะเป็น FXX คันเดียวที่เป็นสีดำครับ จะมีการปรับปรุงเรื่องอากาศพลศาสตร์ และเวลาเปลี่ยนเกียร์เพิ่มเติมในปี สองพันเก้า ตัวนี้เรียกกันว่า FXX Evo อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ FXX โปรแกรม กล่าวอย่างง่ายๆก็คือ เป็นโครงการที่เปิดประสบการณ์ให้นักขับเงินหนา ได้เข้าร่วมทดสอบสุดยอด Ferrari โดยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ล้านบาท โดยจะมีโอกาสได้ขับมันอยู่แค่ในอีเวนท์ที่ Ferrari คัดสรรมาให้ และเมื่อจบงานเขาก็จะเอากลับไปดูแลให้แบบเต็มระบบ ในกรณีที่อยากจะเอาไปจอดเก็บไว้ก็ได้เหมือนกัน แต่มีข้อแม้ว่าก่อนจะเอารถไปวิ่ง ต้องให้ทีมช่างของ Ferrari ตรวจสอบอย่างละเอียด แปดสิบเจ็ด ล้านบาท จึงเป็นเหมือนการซื้อบริการบำรุงรักษา และ set up รถสำหรับสนามแบบเต็มระบบครับ ตลอดระยะเวลาบริการของ Ferrari จะทำการซักถามความเห็นเพื่อเก็บเป็นข้อมูลสำหรับพัฒนารถรุ่นต่อๆไป รถที่อยู่ในโครงการนี้รุ่นต่อๆมาก็มีตั้งแต่ ห้าเก้าเก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้าเก้าเก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ Evo และ FXX-K ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้นี่เอง สำหรับ FXX แล้วจะบอกว่าเป็นคนเปิดประเด็นการทำรถ track focus แบบนี้ออกมาก็คงจะไม่เกินไปครับ เพราะ เอ็ม ซี สิบสอง Corsa ก็พัฒนามาด้วยกัน และเกือบทุกรุ่นที่พูดมาก็ออกมาเพื่อเอาเยี่ยงอย่าง FXX นี่เองครับ เราจึงขอจัดไว้ให้เป็นลำดับที่หนึ่งนั่นเอง